พ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์ก้าวบ้านโคกกระเพือนะครับ วันนี้กับผมมี ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ใช้ ยอดจิ้มน้ำพริกนะครับทำเป็นผักนะครับ ผักป่า อันนี้เรียกว่า ต้นอีนูนนะครับ เขมรเรียกว่าลวอันดารบัด นะครับ ลักษณะ ต้นจะเป็นเถานะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ออกยอดแล้วนะครับ ใช้ยอดต้มจิ้มกับน้ำพริกปลาทูนะครับอร่อยมากเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสรรพคุณทางยาก็ ผมไม่เคยใช้นะครับ ใช้ทำเป็น ผักจิ้มน้ำพริกนะครับพ่อแม่พี่น้อง เก็บเอาไปขายก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นผักป่าแถวบ้านเรานะครับปลอดสารพิษนะครับ ผักอีนูนนะครับ ใบนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามีผลก็ ใช้ต้มจิ้มน้ำพริกเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง
มันไม้ไผ่ด้วย
ครับขอสวัสดีครับเพื่อเป็นความรู้นะครับพ่อแม่พี่น้อง